วันนี้เรามากางเต็นท์กันที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะคะ ทุกคนแล้วก็เราปั๊มพาสปอร์ตได้สามตัวเลย มีพี่ช้างนะคะ มีน้องผึ้งแล้วก็มีน้องนกนะคะน่ารัก ห้ามปิ้งย่าง ห้ามทำอาหารที่มีกลิ่นควันนะคะ ทุกคนเพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ป่าเข้ามาในพื้นที่เนาะ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวคืนนี้เรานอนที่นี่กันนะคะ ก็จะไปติดต่อเข้าตรงนู้นนะคะ ก็ตรงนี้นะคะทุกคนค่ะก็จะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะ ส่วนขวามือตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะคะ เราขับรถปูนเข้าไปข้างในก็จะเป็นจุดกางเต็นท์แล้วก็ตรงนั้นนะคะจะเป็นจุดที่เราปั๊มพาสปอร์ตตรงนี้แหละ แล้วก็ไปชำระค่าบริการกางเต็นท์นะคะ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะคะ ทุกคนแล้วก็จุดนั้นก็จะเป็นร้านค้าร้านอาหารนะคะ ก็คือตรงนี้เราควรที่จะออกมากินข้าวตรงนี้ เพราะว่าด้านในไม่อนุญาตให้ทำกับข้าวนะคะ เพราะว่ากลิ่นของอาหารก็จะไปเ, เรียกสัตว์ป่าหรือว่าพี่ช้างออกมาได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะ วันนี้เรานอนกันที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะคะ ทุกคนก็จะเป็นลานกางเต็นท์ที่เป็นพื้นหญ้านะคะ แล้วก็มีต้นสนอยู่รายล้อมนะคะ แล้วก็ของเรานะคะกลางลานในสุดเลยนะคะ ก็มีความเงียบสงบมากๆนะคะ ทุกคนแล้วก็วันธรรมดาก็เอ่อคนจะไม่เยอะเนาะ
ใช่แต่ว่าก็มีเพื่อนๆสมาชิกในลานอยู่เนาะ
ใช่และ
ก็ไม่ได้แบบเงียบเหงาจนเกินไป
ใช่ค่ะ แล้วก็จุดที่เรากางทุกคนดู น่ารักมากเลยก็จะมีต้นซากุระต้นเล็กๆต้นหนึ่งตรงนี้นะคะ สามารถจอดรถข้างๆเต็นท์ได้แบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็กางเต็นท์ตรงนี้นะคะขนของขนของก็สะดวก แล้วก็ห้องน้ำตรงนี้ก็สะอาดด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะห้องน้ำที่นี่มีหลายจุดนะคะ แต่เราขอพาดูแค่จุดเดียวก่อน เพราะว่าลานกว้างมากนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูห้องน้ำที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะคะ ทุกคนที่เราเข้ากันเมื่อคืนนะคะ ห้องน้ำก็ถือว่าสะอาดนะคะ อาจจะเก่าไปหน่อยแต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าที่นี่ไม่มีรองเท้าให้เปลี่ยนนะคะ ทุกคนมันก็เลยอาจจะมี เ, เศษหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้องอาบน้ำเมื่อคืนเราอาบห้องนี้ฝักบัวน้ำแรงมากนะคะ แล้วก็ห้องสุขาก็จะมีเป็นชักโครกแล้วก็มีเป็นฝักบัวอาบน้ำในนี้ก็ได้นะคะ นี่ แล้วก็จะมีเป็นถังนั่งยองก็มีนะคะทุกคน มีถังอาบก็มี แล้วก็เป็นฝักบัวด้วยก็มีค่ะ จริงๆห้องน้ำก็มีหลายจุดนะคะ เพราะว่าลานกว้างมากๆเลย แต่ว่าเราก็ให้ดูจุดที่เราใช้ละกันเนาะ ก็อาจจะไม่ได้พาเดินจนทั่วลานนะคะ เพราะว่าลานกว้างมาก อันนี้ก็คือมองจากห้องน้ำไปที่เต็นท์เรานะคะ ทุกคน รถเราจอดตรงนี้ เต็นท์เรากางตรงนี้นะคะ ชืบลานส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าสนเนาะ แล้วก็จะมีอ่าเหมือนจะเป็น อาคารบ้านพักหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็จะมีเปเจ้าหน้าที่นอนเฝ้าอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วน มุมนี้ก็จะมีเหมือนจะเป็น เปนอนเหมือนกันนะคะ มีเต็นท์นึงอยู่ตรงนี้ ก็มี อ่าเหมือนอันนี้ปักหลักนานแหละ แล้วก็ออกไปทางนู้นก็จะเป็นทางออกไปกินคงกินข้าวนะคะ ลานกว้างมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็อากาศเย็นอากาศหนาวสมชื่อเลย จุดนี้ก็จะเป็นจุดทิ้งขยะนะคะ นี่ จุดที่เรากางเต็นท์น่ารักมากเลย จอดรถใกล้ๆเต็นท์เลยนะคะทุกคน แล้วก็ มีต้นซากุระด้วย มุมน่ารัก แล้วก็มุมโน้นก็มีต้นซากุระอยู่ต้นหนึ่งเหมือนกัน ส่วน ตรงนี้นะคะ ทุกคนมันจะเป็น วงกลมเนาะ ลานที่เรากางเนี่ยมันจะสามารถขับรถวน อ้อมเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ออกไปตรงนู้น ตัวลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะ ทุกคนที่เราเห็นนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลานหญ้าใต้ต้นสนริมถนนนะคะ แล้วก็ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือบริเวณริมถนนเนี่ยเราก็สามารถที่จะจอดรถไว้ใกล้ๆเต็นท์เราได้นะคะ เหมือนอย่างเต็นท์นั้นก็จอดรถตรงนี้กางเต็นท์ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นป่า แล้วก็มีห้องน้ำห้องน้ำอยู่ตรงนู้น ลานตรงนี้กางได้หมดเลยนะคะ อยู่ในวงกลมเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เราเหมาลานนี้นะคะ ถนนหนทางนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ เป็นทางลาดยางนะคะ ถ้ามองจากมุมนี้นะคะ เราขับรถเข้ามาจากตรงนู้น วน วนดูตรงนี้ แล้วก็อ้อมกลับมา แล้วก็ออกไปตรงนู้น แล้วก็ตรงนู้นข้ามคลองเล็กๆตรงนี้ไปก็จะเป็นลานกางเต็นท์เหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกไปว่าลานใหญ่ลานกว้างมาก เราก็เลยรีวิวให้ไม่หมดนะคะทุกคน แล้วก็ทะลุป่าไป ฝั่งโน้นก็เหมือนจะมีเป็นบ้านพักนะคะ เดินขึ้นไปทางโน้นก็เป็นห้องน้ำ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาเช้าๆนะคะ เจ็ดโมงกว่าๆ พระอาทิตย์ก็ขึ้นฝั่งนี้นะคะ แต่ว่าพื้นที่ลานส่วนใหญ่อะจะลาดเอียงนะทุกคน จะเอียงลงแบบนี้เลย ก็ต้องเลือกจุดดีๆเนาะ อากาศหนาวค่ะ สมชื่อน้ำหนาวเลย ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับการพาชมลานในทริปนี้เนาะ แต่มุมที่เรากางสวยมาก อ้อ แล้วก็เดี๋ยวพาดูข้อห้ามนะคะ นี่ ระวังกิ่งไม้หล่น นี่ค่ะ ข้อห้ามก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น ห้ามปิ้งย่าง ห้ามทำอาหารที่มีกลิ่นควันนะคะทุกคน เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ป่าเข้ามาในพื้นที่เนาะ แล้วก็ห้ามนำอาหารแล้วก็ผลไม้เก็บไว้ในเต็นท์ในรถนะคะ เขตปลอดแอลกอฮอล์ แล้วก็โปรดรักษาความสะอาด เมื่อคืนนอนก็แอบหวั่นๆนะคะ กลัวพี่ใหญ่มาหา <laughs> แต่ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ไม่มีอะไร ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับลานกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะคะ